ดีครับ ตอนนี้เราขึ้นเรือมาแล้ว ตอนนี้เรามาแลกหิน เดี๋ยวดูกันครับ อาจารย์ เนี่ย ได้มาแล้วครับหิน ไหนดูสิดูหิน <laughs> ได้แล้ว หินมาแล้วตอนนี้ เราได้หินมาแล้วนะครับ หินของฝาก แต่ถ้าจะจะเสียก็ต้องไปซื้อตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ อันนี้ชั้นหนึ่งที่เรามาเมื่อสักครู่ พอมาเสร็จแล้วแล้วมารอนั่งเก้าอี้ตรงนี้ แล้วก็เลยสิ นะ อันนี้เอากลับไปดิ นี่กลับมาชั้นล่างฮะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คนเยอะมากนะมันเลยบันทึกไม่ได้ เดี๋ยวก็พาขึ้นใหม่ๆนะครับ ถ้ามีโอกาสจะพาขึ้น
สวยสวย
อันนี้สวย
เออ
อันนี้สวย
อันนี้สวย
มันเป็นหินที่ระลึกฮะ ของของที่นี่ถ้าใครขึ้นมา ก่อนที่ขึ้นมาเขาจะแจกตั๋วหนึ่งใบที่ให้ดูครั้งแรกเป็นตั๋วสีแดงๆขึ้นไปไปแลกหิน แต่ถ้าอยากได้สร้อย
ไกด์ไกด์เราอยู่ไหน
ไม่ฟรีนะสร้อยสร้อยเสียตังค์
เดินไปเดินมายังไม่เห็นไกด์เลย
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ แต่นั่งอยู่นี่ใช่ไหม อ่ะไปเดี๋ยวพา พาขึ้นไปชั้นสามอีกรอบนะครับ เรือเรือทั้งหมด เรือเรือที่นี่นะครับล่องแม่น้ำแยงซีเกียงทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่ชั้นด้วยกัน ชั้นหนึ่ง จะเป็นเก้าอี้ที่เห็นเมื่อสักครู่นั้น นั่งตรงไหนก็ได้เข้ามาแล้ว ราคาจะไม่แพงรู้สึกประมาณสิบหยวนมั้ง ชั้นสอง ก็จะมีเก้าอี้นั่งเหมือนกันนะครับ นี่คือชั้นสองก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งแต่จะมีน้ำชาให้ อันนี้ก็จะ อัพราคาขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วชั้นสาม เมื่อกี้ไม่ได้พาเข้าไปในชั้นสองนะเพราะว่ามันมีตั๋วเข้าเราเข้าไม่ได้ก็เลย ให้ดูแต่ด้านนอก ตอนนี้เราจะไปชั้นสามกันนะครับ ลองเดินขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาถ่ายรูปอันนี้จะเป็นชั้น อันนี้คือจะเป็นชั้นสี่ครับ ชั้นสี่ก็จะมี มีโต๊ะให้นั่งเหมือนกันนะฮะ จะมีน้ำชาให้ด้วยมีของกินเป็น snack และเป็นของขบเคี้ยว อันนี้ก็เป็นด้านหน้าเรือนะครับ ซึ่งด้านหน้าเรือเนี่ยคนเยอะมากแต่บอกเลยที่นี่บุหรี่เยอะมากครับเหม็น หายใจไม่ออก เพราะที่นี่เขา เขาก็ไม่ค่อยเคร่งและไม่ห้ามสูบบุหรี่นะครับสูบตรงไหนก็ได้เพราะว่าที่นี่เขา ไม่ได้ห่วงไม่ห้ามและไม่เคร่งครัดเรื่องการสูบบุหรี่นะจะสูบตรงไหนก็ได้โอ้แต่เหม็นมาก อันนี้ นี่จะอยู่หน้านี่อยู่ชั้นสามนะหัวเรือ
感谢您的配合。本轮特有专业摄影师为您提供免费摄影服务，
เนี่ยก็จะมีที่ที่หนึ่งสำหรับไว้ให้ถ่ายรูปนะฮะ
找传光摄影师拍摄过照片的各位朋友，请到网络的三楼游网游船三楼桥标找传光摄影师为您免费拍摄邮轮纪念照一张。免费照片将于上午十点钟左右赠送给大家。
ข้างบนจะเป็นชั้นสี่นะฮะเป็นห้องติดแอร์แล้วก็เป็นส่วนค่อนข้างจะเป็น private ราคาก็หลายสิบหยวนครับ ห้ามห้ามขึ้นเลยจะเป็นเป็น private แล้วก็ส่วนตัวมาก จะมีที่แบบให้ถ่ายรูปเป็นไฮไลท์ครับจุดชมวิวที่สวย แต่เราได้ชั้นหนึ่งสองหนึ่งสองสามก็ดีนะครับ ดีมาก ถือว่ามีโอกาสได้นั่ง อ่านะครับ แต่คนสาวๆเมืองจีน ก็จะมาถ่ายรูปกันที่หน้าเรือนะ เดี๋ยวพาไปดูท้ายเรือกันครับ นี่หัวเรือผ่านมาแล้วคนเยอะเยอะมากเรือลำหนึ่งบรรจุได้ประมาณเป็นพันคนขึ้นนะครับ ซึ่งกรุ๊ปทัวร์แต่ละกรุ๊ปที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยมันก็ เยอะมากหลายพันคน สี่ชั้นชั้นหนึ่งก็ประมาณ หลายพันนะครับ แล้วเรือนี่ค่อนข้างจะไม่ใช่ค่อนข้างเป็นเรือที่ใหญ่มากเหมือนเรือสำราญแล้วก็ มีระบบ safety การป้องกันภัยค่อนข้างจะดีมากไม่ใช่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับภายในชั้นแต่ละชั้นก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่ม ให้ ได้ ซื้อ กินกันรองท้องส่วนนี้เป็นห้องนะห้องแต่ละห้องอันนี้เป็นชั้นชั้นสามนะเป็นห้อง private เหมือนกัน ห้องหนึ่งจะนั่งได้ประมาณหกถึงแปดคนก็จะเสีย เสียเงินต่างหากซึ่งจะไม่มีใครมายุ่งเลยนะครับ ส่วนชั้นสี่ก็จะเป็นห้องกระจกทึบเลยโอ้โหสบายมากอันนี้แต่ก็อีกราคาหนึ่งอย่างที่บอกไปนะ อันนี้พามาแล้วนะครับท้ายเรือ นี่ฮะ ตอนนี้จะเป็นทางขึ้นชั้นสี่ซึ่งจะมีเจ้าที่คอยยืนกันแล้วก็ตรวจ ตรวจตั๋ว ขึ้นไปนะฮะใครที่ไม่มีตั๋วห้ามขึ้นขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้ก็จะเป็นท้ายเรือนะครับ พามาชมกันสองฝั่งข้ามสองฝั่งกลางแม่น้ำแยงซีเกียงนี่นะครับ เห็นไหม ก็จะมีตึก เป็นคอนโดนะครับซึ่ง อ่าเป็นที่อยู่พักเป็นที่อยู่และเป็นที่พักอาศัยของคนจีนที่นี่ นะครับ อ่านี่ครับ ที่เห็นตรงนั้นเป็นชั้นสี่ครับเป็น private มาก ห้ามขึ้นถ้าขึ้นต้องมีตั๋วมีบัตรนะครับส่วนเราได้ได้ตั๋วชั้นหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับชั้นหนึ่ง พอชั้นหนึ่งเรือออกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปชั้นหนึ่งสองสามได้นะครับเพื่อจะดูวิวดูอะไรต่างๆนะมีบริเวณรอบๆรอบตัวเรือ ชั้นสาม เป็นชั้นดาดฟ้า รองลงมาจากชั้นสี่นะ เนี่ย เป็นล่องเรือ ล่องแม่น้ำแยงซีเกียงนะ เดี๋ยวมันจะมี เอ่อริมน้ำอีกที่หนึ่งฮะเป็นริมน้ำเลยอะ เดี๋ยวพอถึงไฮไลท์ตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับตอนนี้ดูชมวิวบริเวณนี้ไปก่อน นะคนจีนเยอะมาก นักท่องเที่ยวมานะครับนี่เป็นวันธรรมดานะครับถ้าเป็นวันหยุดนะจะเยอะยิ่งกว่านี้อีก เนี่ยตรงนี้จะเป็นท้ายเรือท้ายเรือก็เป็น เดินลงไปชั้นสองได้นะครับ อ่า นี่ครับ ให้ดูท้ายเรือ แรงขับน้ำ ไม่รู้กี่ตัน นะครับแต่ ถ้านั่งอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามจะไม่ค่อยรู้รู้สึกนะแต่ได้ออกมายืนด้านนอก จะรู้เลยว่าเรือนี่วิ่งเร็วมากนะครับ แต่จริงๆครับที่นี่ค่อนข้างจะ ฟรีสไตล์เรื่องการสูบบุหรี่นะครับอยู่ตรงไหนก็สูบบุหรี่กัน นะครับแม้แต่ท่านประธานเองที่นี่นะครับก็ยังสูบบุหรี่ และบุหรี่ก็เป็นของรัฐบาลนะครับก็ไม่ได้มีการห่วงห้ามกีดกันอะไร ก็เห็นที่ซองก็ลงเหมือนกับ เอ่อลงเหมือนกับ บ้านเรานะว่าซองบุหรี่มีโทษมีอะไรต่างๆแต่เขาสูบกันนะไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ ห้ามไม่ได้ห่วงไม่มีเขตพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ บางทีไปว่าเขานะครับว่าถ้าสูบบุหรี่ตรงนี้มันไม่ได้มันเหม็นอะไรเขายังบอกเลยว่าทำไมมีอะไร จะสูบนี่ครับประมาณนี้เลยจริงๆเมื่อเช้านี้โดนมาแล้วนะที่หน้าโรงแรมก็มีมีมีคนไทยพูดจีนได้ก็ไปบอกว่าตรงนี้มันสูบบุหรี่ไม่ได้นะมันเหม็นแต่เขาบอกเขาจะสูบทำไมครับมีอะไร ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ ค่อนข้างจะ ฟรีสไตล์ในการสูบบุหรี่เราจะสูบตรงไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้ เมื่อกี้เจอคนสูบบุหรี่มากๆเหม็นมากนะก็ต้องยอมต้องทน นะอ่าไปดูตรงนี้ครับ นะครับขึ้นมาละ อาหมวยอาตีที่เนี่ยน่ารักอาหมวยน่ารักมากอ่ะ ได้ครับเสร็จแล้วชม ชั้นอันนี้ชั้นสี่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวดูมุมนี้กัน แต่วันนี้ได้มีโอกาสมา ประเทศจีนครับตอนนี้อยู่เมืองหยีชางกำลังนั่งเรือล่องเรือขึ้นไป ดู แม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ บริเวณบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำนะ ดูตึก ตึกแต่ละที่ละฟ้าเลย ตึกละฟ้าจริงๆบอกได้เลยครับว่ามันเหมือนเป็นคอนโดเป็นคอนโดมิเนียมและเป็นบ้านทรงสูง นะ บรรยากาศดีครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไทยร้อน แต่ก็ไทยร้อนกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสายจะร้อนไปกว่านี้หรือเปล่า อันนะครับเดี๋ยว กลับไปชั้นหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ถ้ามีไฮไลท์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะ บันทึกภาพ และทุกท่านได้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าละ นี่เดิน จากชั้นสามก็เดินกลับที่เดิม นะ นะ อาหมวยฮะอาหมวยน่ารักมากอะ อาหมวยน่ารักจริงๆครับที่นี่ มันขาวโบ๊ะเลย คนจีนขาวน่ารัก นี่เป็นชั้นสามแล้วครับก็จะเดินเดี๋ยวเราเดิน ลงไปชั้นสองชั้นหนึ่งครับไปไปนั่งเก้าอี้แล้ว ทุกชั้นที่นี่มีแอร์นะครับแอร์หมดเลย ไม่ร้อนแต่คนเยอะมันก็ทำให้ร้อนนะนี่ทางเดินลง อ๋ออยู่ตรงนี้ยังเย็นเลยฮะ ออกข้างนอกมากๆก็ร้อน อันนี้อีกชั้นเนี่ยเราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสองจะหลงหลงชั้นแล้ว โอเคตอนนี้เราลงมาชั้นหนึ่งแล้วครับที่เรานั่งอยู่เมื่อสักครู่ นี่ก็จะเป็น ชั้นหนึ่งที่เราได้ซื้อตั๋วไว้นะครับ ซึ่งตั๋วชั้นหนึ่งเนี่ย ใครนั่งตรงไหนก็ได้นะครับไม่มีที่เป็นของตัวเองไม่มีที่จับจองไม่มีอะไร นะครับ เดี๋ยวมาดูซิอันนี้คืออะไร ทันไหมทันไหมทันไหมอ๋อนี่เนี่ยเป็นเรือ เป็นเรือทุ่น เป็นทุ่นที่ผูกไว้นะว่าตรงไหนน้ำลึกน้ำตื้นหรืออาจจะเป็นทุ่นที่แบ่งฝั่ง กั้นครึ่งแม่น้ำไว้ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกหรือเปล่า อาจจะมั่วๆในการตอบนะครับ อันนั้นลิฟต์เห็นไหมฮะเห็นเรือตรงนั้นไหมอันนั้นคือลิฟต์น้ำนะเนี่ย เห็นไหมเรือแต่ละลำไปแล้ว เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมฮะอันนั้นจะเป็นเรือขนส่ง นะครับ เข้าไปริมแล้ว ตรงนั้นที่เห็นข้างหน้านี่จะเป็นลิฟต์เนี่ยฮะเจอแล้วลิฟต์ เป็นลิฟต์น้ำนะเรือจะเข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าให้เรือมันสูงเท่ากับระดับที่ที่ที่เขื่อนกั้นไว้แล้วก็จะปล่อยเรือออก ไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นแม่น้ำที่สูงกว่านะครับ เห็นไหมครับ อันนั้นจะเป็นเรือขนส่ง เห็นไหมครับ นี่คือความ Amazing ของ
各位游客朋友，由于前方广州大乘降配正在通行上一轮闸次，因此本轮需在此排队停泊等候。由此给您出行带来不便，敬请原谅各位小朋友的一些不便。
เห็นไหม อันนี้คือความ Amazing ของเมืองจีน นี่นะครับมาละ ไปดูแม่
由于前方火车大乘降配正在通行上一轮闸次，因此本轮需在此。
เห็นไหมเรือมันจะดันน้ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ